ครับเรามาทำสูตรน้ำยาเร่งรากง่ายๆนะครับบ้านๆนะครับ ก็ กะปินะครับผม เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามินต่างๆนะครับ มันมีฮอร์โมนของพืชนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่เราผสมกระชายด้วยสูตรนี้ ที่บ้านเหลือ ที่บ้านว่าไม่อร่อยก็เลยอ่ะ เอามาจัดการ แล้วก็กะปิ1ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็
ไข่ดาวไหม
ผงชูรส
เอาไหม
1ช้อนโต๊ะนะครับผมโอเค คนให้เข้ากันนะครับ
จับอะไรมา ไปใช้มือไปโลกใช้แห้ง
ครับเป็นสูตรเร่งราก
ไปข้างนอกซื้อข้าวเหนียวฉีด
ต้นไม้ง่ายๆนะครับผม
ซื้อข้าวเหนียวซื้อน้ำ โอเคครับ ถึงตัว
ครับผม เมื่อกะปิละลายแล้ว เราก็เอาใส่ขวดไว้นะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ เอาบรรจุขวดไว้นะครับ ครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใส่5ช้อนครับ เทใส่ช้อนเอามาวางไว้ตรงนี้ใกล้ๆมันถึงไม่หก5ช้อน ค่อยๆเดี๋ยวให้มันเต็มก่อน ลงมาเทลงไป1ช้อน
มันยังอยู่หรือเปล่าคะแม่
2
ลองเขย่าใหม่
3
ทำไมได้ใช่สองครั้งเองคะ
4
สองครั้งเองนะคะ
5พอแล้วคนให้เข้ากัน เราช้อนคนครับเพชร
ขอชน
คนในนั้นแหละคน
ฟังอ้ามก่อน มาก่อน
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าเหี่ยว
น้ำยาเร่งรากลูกเอาไปเก็บลูก
ไม่ถึง มาพามาป๊าป๊าเหี่ยว
ครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็
ลดนะครับผมให้ชุ่มๆนะครับ ก็ผมก็จะลดแค่ ถังเดียวพอนะครับ
ป๊าป๊า
เพราะว่า ดินมันชุ่มอยู่แล้ว ลดรอบๆไป ตัวนี้เราก็ใส่น้ำยาเร่งรากที่ทำเองนะครับ
ดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ระวังมดแรงหน่อย
โอเค
เจ็ด ต้นกล้วยเยอะมากเลย จะไปหลงของด้วยอ่ะ
เรียบร้อยครับผม
ป๊าป๊า